สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหมีมีเมนู กระเจี๊ยบผัดกะเพราใส่ไข่ค่ะ เป็นเมนูที่ทานเพื่อสุขภาพนะคะ คุณแม่บ้านเตรียมตัวกระเจี๊ยบสดเลยค่ะ เราจะหั่นเฉลียงเฉลียงนะคะ แล้วก็ลวกเห็ดฟางค่ะ เด็ดใบกะเพราเตรียมรอไว้เลยค่ะ เราจะนำตัวกระเจี๊ยบไปลวกก่อนนะคะตำกระเทียมกับพริกขี้หนูไว้ค่ะ แล้วตัวกระเจี๊ยบที่เราหั่นเอาไว้นะคะ คุณแม่บ้านตั้งน้ำเดือดเลยค่ะ เทกระเจี๊ยบลงไปเลยค่ะ ปิดฝาก่อนนะคะ เวลาลวกกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบจะได้เขียวน่ารับประทานค่ะ เปิดฝาสักครู่ค่ะนำกระเจี๊ยบขึ้นต่อยไข่ไก่เลยค่ะ ไข่หนึ่งฟองเทลงกระทะเลยค่ะ ขยี้ขยี้ไข่กับกระทะนะคะ แล้วก็เตรียมพริกกับกระเทียมลงไปเลยค่ะ ผัดเขาทั้งสองให้หอมก่อนนะคะคุณแม่บ้าน พอผัดพริกหอมแล้วเนี่ยก็ให้คุณแม่บ้านเติมตัวกระเจี๊ยบลงไปเลยค่ะ กระเจี๊ยบที่เราเติมลงไปนะคะ ตามด้วยตัวเห็ดฟางที่เราลวกเอาไว้นะคะ และตอนนี้ต้องเติมน้ำแล้วค่ะ พอเราเติมน้ำลงไปก็ปรุงรสได้เลยนะคะคุณแม่บ้านใช้ซอสเห็ดหอมค่ะซีอิ๊วขาวค่ะ ผัดให้เครื่องกระเจี๊ยบเข้ากันในน้ำแกงก่อนนะคะคุณแม่บ้านแล้วเราเตรียมใบกะเพรานะคะ เทลงไปก่อนค่ะ กลับไปกลับมานะคะ ก็ผัดกระเจี๊ยบเป็นอันว่าเสร็จนะคะ คุณแม่บ้านยกเสิร์ฟได้เลยค่ะ คลิปนี้ถ้าท่านชอบช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณหมีด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรก็เม้นไว้ได้ใต้ล่างคลิปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ